สวัสดีค่ะ วันนี้ Sukanya จะพาทุกคนไปเดินเล่นหิมะนะคะ วันนี้หิมะตก ก็จะเห็นนะคะขาวๆวิวข้างหลังเนาะ วันนี้หิมะตกเยอะมากค่ะ เดี๋ยว Sukanya พาเดินออกไปเลาะตามสวนนะคะว่า หิมะตกเยอะแยะอย่างเงี้ย บริเวณข้างนอกจะดูสวยขนาดไหน ดูจะขาวไปหมดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ดูสิคะ หิมะมันตกขาวไปหมดเลย ดูต้นไม้สิ มันเกาะอยู่ในต้นไม้ ก็จะมีผู้คนพาสุนัขออกมาวิ่งเล่นนะคะ สวยมากเลยอ่ะ ก็จะเห็นเนาะ นี่มันเกาะเห็นไหมมันหล่นมา มันเกาะในต้นไม้ สวยอ่ะ หิมะ น้ำแข็งเกาะข้างตู้เย็น ดูสิคะ วันแรกที่ Sukanya มาถ่ายวันนั้นเนาะ มันไม่เยอะขนาดนี้ วันนี้มันตกเพิ่มมาอีก มันก็เลยดูเยอะ ขาวโบ๊ะเลย ก็จะเห็นว่ามีคนมาปั้นหิมะนะคะ เนาะ นั่น เห็นกันนะคะ ดูขาวโบ๊ะเลยอ่ะ คนเล่น แล้วก็ปั้นก้อนหิมะ แล้วก็จะมีเด็ก เห็นไหมคะ ขออนุญาตกางร่มก่อนนะคะ หิมะตกหนักมากเลยตอนนี้ จะเห็นว่ามีหิมะตก มองเห็นกันไหมเอ่ย ตก ตอนนี้ตกหนาเตอะเลยค่ะ ตกเยอะมากอ่ะ โอ้ย ก็จะเห็นนะคะหิมะตกค่ะ หนามากเลย เดี๋ยวสุกัญญาพาเดินไปดูตรงที่เป็นสระน้ำนะคะ ว่าจะเป็นยังไงสภาพ ก็จะเห็นนะคะสวยมากเลย เดี๋ยวสุกัญญาพาเดินไปดูตรงที่เป็นสระน้ำที่เรา ในคลิปที่แล้วเนาะเราถ่าย มันเป็นน้ำแข็ง โอ้ตอนนี้ หิมะ มันเข้าลูกตา แล้วก็ลมแรงมากค่ะ แล้วก็มือเริ่มเย็นแล้ว ไม่รู้สุกัญญาจะเดินถึง ตรงสระหรือเปล่านะคะ มือก็เริ่มแข็งแล้ว ทำไมผู้คนที่นี่เขาไม่รู้สึกหนาวเลยบางคนก็ไม่ได้ใส่หมวกเนาะดูสิคะ สุดหล่อด้วยไม่ได้ใส่หมวกเลยยืนถ่ายเฉยเลย ถุงมือก็ไม่ใส่สุกัญญาในทั้งถุงมือเซฟทุกอย่างค่ะร่มก็เอาด้วย โอ้ยลมแรง โอ้ย สวย ลมแรงมากค่ะเดี๋ยวสุกัญญาพาไปเดินตรงสระเนาะ ก็จะเห็นขาวๆ ไปเลยค่ะเราไปที่สระกัน ดูสิเขาไม่รู้สึกหนาวเลย หมวกเขาก็ไม่ใส่ถุงมือเขาก็ไม่ใส่ ทำไมเราหนาวจังอะ ตอนนี้สุกัญญากำลังจะพาเดินไป ที่สระนะคะ เราจะมองเห็นข้างหน้า เดินตามตูด ผู้บ่าว ดูสิคะ เห็นไหม อันนี้ตรงนี้ไม่เห็นหิมะเนาะ ตอนนี้มือเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวสุกัญญาต้องรีบเดินไปที่สระแล้วก็รีบกลับมา ตกหนักมาก ดูสิคะข้างหน้าขาวโบ๊ะเลย มองไม่เห็นเลยตอนนี้มือสุกัญญาแข็งค่ะ นิ้วปลายนิ้วเริ่มแข็งเริ่มเย็น สุกัญญาต้องรีบเดินไปที่สระ ก่อนทุกอย่างจะแข็ง ดูสิคะ เห็นข้างหน้าไหมคะสระที่เรามาถ่ายรอบนั้น ดูสิ อุ้ยวันนี้ฝนหิมะตกเยอะมากค่ะ เหมือนฝนเลย จะต้องรีบเดินไปที่สระ ตอนนี้ไม่มีผู้คนออกมาเลยค่ะ เห็นแค่คนสองคน แต่สุกัญญาผีบ้า ที่บ้านเราไม่มีเนาะ สู้ค่ะ ตอนนี้ปลายนิ้วแข็งแล้วค่ะ เดินห่างจากห้องก็เกือบกิโลค่ะ เกือบ2 กิโล เดินมาสระนะคะ เพื่อถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูพร้อมกับสุกัญญาวันนี้เลย วันนี้หิมะตกดีใจมาก ตกเยอะด้วย สุกัญญาดีใจมากค่ะ พาทุกคนเดินมาดูหิมะเนาะ ดูพร้อมกันกับสุกัญญาวันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเห็นมีนกนะคะ อีกา แล้วก็เป็ด มีคนออกวิ่งออกกำลังกาย เดินก็ต้องระวังนะคะ ดูสิ ในถนนมันเป็นปกคลุมด้วยน้ำแข็งแล้วอ่ะ ต้องค่อยๆเดินนะ อุ้ยจะถึงสระไหมเนี่ย แป๊บนึงนะคะ ทุกคน จำได้ไหมคะ ถนนตรงนี้ ที่สุกัญญามาถ่ายวันนั้น ที่หิมะมันตกผ่านไปแล้วเขาก็มาเกรดถนนให้คนได้ วิ่งหรือรถวิ่งอะค่ะ แต่วันเนี้ย หิมะมันตกใหม่ๆเนาะ เขายังไม่มาเกรดออก โอ้ยสุกัญญาจะเดินถึงสระไหมเนี่ย ดูสิ เอ้ยเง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 ย เย็นมากค่ะ เห็นไหมตรงนู้นข้างหน้าก่อนสุกัญญาเดินผ่านไปตรงนู้นเห็นไหมคะ ตอนนี้เดินไม่ได้แล้วหิมะมันหนา ต้องเดินในถนนเดี๋ยวลื่น นี่คะ ตรงเนี้ยถนนที่สุกัญญาเคยเดินเข้าไป ริมสระตรงนั้นแล้วก็เห็น แม่กับลูกคู่นึงเขาเล่นกัน เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่รถ คันสีฟ้าจอดอยู่นะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นถนนเห็นไหมคะข้างหน้านะที่สุกัญญา ตรงที่มีรถจอดนะถังขยะ ตอนนี้สุกัญญาต้องเดินตามถนนนี้ค่ะ เพราะหิมะมันหนา แต่ก็คงไม่หนาเหมือนประเทศที่เขาติดรถเยอะๆนะคะ โอ้ยใกล้จะถึงสระแล้ว ใกล้จะถึงสระแล้วใกล้จะถึงสระแล้ว โอ้ยมีเด็กน้อย มีเด็กน้อยออกมาเล่นด้วยค่ะ หิมะเริ่มเบาหน่อยแล้ว เมื่อกี้ตกหนักมากเลย ดูสิคะ สวยไปหมดเลยขาว โอ้ยอย่าเพิ่งแข็งเด้อมือ ปลายนิ้วมือสุกัญญาแข็งค่ะ
Aber gut, das war dann nur ein kleines Stück, das okay.
ดูสิคะ เห็นไหมข้างหน้าน่ะ เราจะถึงสระแล้ว ดูสระสิ ตอนนั้นมันเป็นน้ำแข็งเนาะ อีกครึ่งนึงมันยังไม่แข็ง แต่มันละลายรอบที่แล้ว โอ้ยเข้าตา อุ้ยรถคงจะวิ่งยากอะเนาะโอ้มีเด็กน้อยด้วย ดูสิคะ จำได้ไหม ในคลิปที่แล้วสุกัญญามาถ่ายตรงนี้ที่ว่าสระน้ำเป็น น้ำแข็ง เราก็มาเจอเด็กน้อยอีกแล้ว เด็กๆออกมาเล่นหิมะกัน ดูสิขาวไปหมดเลย เดินไปได้ไหมเนี่ย น่าเห็นไหมสระน้ำ เดี๋ยวลองเดินไปนะคะว่ามันเดินไปได้ไหม เด็กน้อยออกมาวิ่งเล่นกัน หาถนนก่อน น่ารัก ถนนอยู่ไหนวะ ถนนอยู่ไหนคะ หาถนนไม่เจอ สุกัญญาขอเดินไปทางนี้กันแล้วกัน ดูสิ เห็นไหม เนี่ย มันตกใหม่ๆ คะ เดี๋ยวสุกัญญาพาเดินไปที่สระนะ ดู ตอนนี้สระมันแข็งครึ่งนึงค่ะ ฝั่งนู้นไม่แข็ง โอ้ย ตอนนี้มือสุกัญญาก็เริ่มแข็งแล้วดูนก โอ้ย โอ้ย เย็นมือมากเลย โอ้ย นี่ค่ะ เห็นไหม ทะเลน้ำแข็ง เห็นไหม มันก็เริ่มจะแข็งอีกแล้ว อีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกมันละลายไปแล้วเนาะ นี่ รอบที่แล้วเราเคยมาถ่ายกันเนาะ โอ้สุกัญญามือเริ่มแข็งแล้วค่ะ เราไม่ชินเนาะสุกัญญาขอตัวกลับก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ ขอขอบคุณมากทุกคนที่ชมคลิปวิดีโอของสุกัญญามากนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สุกัญญาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเห็นเด็กๆเล่นกัน